สวัสดีครับเพื่อนๆอุทัยพินิจนะครับผมจากเพจ chiller ระบบหล่อเย็นและหลายเครื่องทำความเย็นนะครับ เราลงไป2 EP หน้าการประกอบเครื่อง chiller ขนาด 120,000 BTU นะครับแบบ water cool นะครับไม่มีถังน้ำไม่มีแต่ปั๊ม circulate นะครับวันนี้ช่างเขานะครับประกอบท่อน้ำเสร็จแล้วนะครับแล้วเขาก็ test รั่วนะครับโดยเอาน้ำถังน้ำมาต่อนะเวียนเข้าไปในระบบนะครับเวียนเข้าไปใน plate heat นะครับกลับเข้าเพจเข้าถังนะน้ำไม่รั่วนะครับเขาก็จะหุ้มฉนวนนะครับก่อนที่จะหุ้มฉนวนเดี๋ยวเรามาทำคลิปเป็น EP 3เนาะแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิป EP 4ด้วยการ test run เลยนะครับมา เรามาดูใกล้ๆนะครับตรงเนี้ยด้านบนนี่เนาะเขาตัดเขาเรียกว่าเอาฉนวนนะครับที่เป็นเส้นนะครับมา ทำมุม 45 นะครับแล้วก็ตัดใส่เข้าไปนะครับเห็นไหมเนี่ยตัวนี้มีวาล์วนะเขาก็จะบากยางเห็นไหมครับนี่ การบากยางนะครับให้มันเข้ารูปเนาะเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับดูมาดูได้ตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่าปั๊ม circulate นะครับอันนี้เป็นด้านดูดนะด้านดูดของปั๊มนะครับเห็นไหมก่อนเข้าปั๊มจะต้องมี wire strainer นะครับตัวนี้ครับเวลาสิ่งสกปรกเข้ามาครับมันจะตันที่วายก่อนนะก่อนที่จะไปตันที่หัวกะโหลกปั๊มนะครับ แล้วก็หลุดเข้าไปใน plate heat นะครับมันจะต้องไม่หลุดเข้าไปใน plate heat นะมันจะต้องติดที่ wire strainer ก่อนนะครับต้องติดตำแหน่งด้านดูดของปั๊มนะครับ in นะคะต้องมี union นะครับ out ต้องมี union นะครับเพื่อ ปั๊มนะครับ ไหม้หรือน้ำรั่วนะครับ mechanic เขาเรียกว่า bearing แตกเนาะเราต้อง service เราต้องถอดตรงนี้ได้นะครับเอาไป service นะครับเอาไปซ่อมได้นะแล้วก็ ดูลายท่อเห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่ให้ดูนี่สวยงามสวยงามสวยงามนี่เอาออกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเรายังไม่ได้ไอ้ทากาวนะครับเนี่ยเห็นไหม ท่อเนี่ยครับเราทำสวยไหมเห็นไหมเนี่ย ทำมุมนะครับแล้วก็ตัดบากเข้าสวมเข้าไปนะครับอ่ะเราให้ดูลายท่อน้ำก่อนนะครับ ลายท่อน้ำของเครื่อง chiller ครับประมาณนี้นะก็คือนะครับเห็นไหมด้านดูดนะครับดูตามมือนะ ด้านล่างนะครับดูดเข้ามานะเข้า wire strainer นะครับเข้าหัวกะโหลกปั๊มนะครับน้ำก็จะปั๊มทำงานน้ำก็จะอัดเข้ามาที่ plate heat นะครับน้ำนะครับเข้าข้างบนนะออกข้างล่างนะเห็นไหมออกข้างล่างนะครับ วกกลับมานะครับด้านเอาของ plate heat นะครับจะต้องมี flow switch นะครับ flow switch ตัวเนี้ย ตัดกรณีที่ wire strainer ตันนะครับหรือว่าปั๊มน้ำเสียนะครับต้องตัดนะเพื่อที่จะป้องกัน plate heat ไม่ให้แตกนะครับแล้วเรามีอุปกรณ์อีกตัวนะครับที่ทำงานคู่กันนะคือ flow switch นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า freeze start นะครับ ตั้งไว้0 องศานะครับถ้าเพจสกปรกนะหรือน้ำไหลเบานะครับ ตัว freeze จะต้องตัดนะครับแล้ว probe จับตรงไหนเห็นไหมครับ probe จับตรงด้าน suction ของคอมนะครับจับตำแหน่งประมาณ3นาฬิกามาใกล้เลยตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็หาง blow expand นะครับเห็นไหมหาง blow expand ก็ ตรงนี้นะครับแล้วท่อ equalizer นะครับท่อบายพาสนะเข้า expand นะครับคือ เราป้องกัน plate heat นะครับโดยใช้ flow switch นะครับโดยใช้ freeze start นะครับไม่ให้เพจแตกนะครับโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วนคอนเดนเซอร์นะครับเราก็มี flow switch นะครับตรงข้างล่างนะนี่อันนี้ flow switch ของ evap นะครับตัวนี้ flow switch ของคอนเดนเซอร์นะครับถ้า cooling มีปัญหานะครับปั๊มน้ำ cooling มีปัญหานะน้ำไม่ไหลนะครับ flow switch จะต้องตัดนะครับเราจะไม่ให้ High side สูงนะครับ เพราะว่าน้ำไหลน้อยหรือคอนเดนเซอร์ตันนะครับ หรือ wye strainer ตันนะ เราจะป้องกันนะครับ flow เราจะมี 2 ตัว ถ้าเป็น water cool นะ เราจะมี flow ทั้ง evaporator นะครับ แล้วก็คอนเดนเซอร์นะครับ ประมาณนี้เนาะ ดูลายท่อสวยงามนะครับ เป็นท่อสแตนเลสทั้งหมดเลยนะ นี่นะครับ โอเค ช่างไฟนะครับเขานะครับ เอาตู้ไฟเนาะไปวายสายนะครับ แล้วก็เอามาติดนะครับ แล้วเขาก็จะเดินสาย main นะครับ เข้าคอมเนาะแล้วเข้าปั๊มนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ control นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างใช่ไหมล่ะก็เนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่ามี flow switch ของ evap ใช่ไหม flow switch ของไอคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็ freeze start ที่ขาดไม่ได้จะมีอีก 2-3 ตัวนะครับ ก็คือ low pressure switch นะครับเนี่ยติดตั้งด้าน low นะครับผมท่อ suction เนาะแล้วก็ discharge นะครับ ก็จะติดตั้ง high pressure switch นะครับ แล้วเขาก็จะเอามาต่ออนุกรมกันนะครับ ทั้ง flow switch นะครับ high low overload คอมนะครับเนี่ยมาต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วก็ temp control นะต่ออนุกรมกัน ถ้าตัวไหนตัดนะครับ คอมจะต้องหยุดนะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะ แล้วก็ในตู้ไฟก็จะมีพระเอกของเราคือนะครับ phase sequence นะ ป้องกันไฟสลับเฟสนะครับ มันอยู่ด้านในมาใกล้ได้ไหมเลยนะโอเคนะตัวนี้นะ phase sequence นะครับ RST นะถ้าใส่ผิดนะครับ คอมจะต้องไม่ทำงานนะครับ ตัด control ลายแรกเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะ มีเบรกเกอร์ main ด้วยนะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ มีรีเลย์ interlock นะครับ แล้วก็ timer relay หน่วงเวลานะครับ terminal สำหรับเข้าอุปกรณ์เนาะก็ประมาณนี้นะ นี่เรามีนะครับ High Pressure Gauge นะครับ Low Pressure Gauge ดูแรงดันน้ำยาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะถ่ายจบคลิปตอน test run เครื่องนะครับ ประมาณ 4 EP เนาะตัวนี้เป็น EP 3 นะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำนะ เนี่ยผมถ่ายให้เห็นชัดเจนนะครับ เราลองถ้าเรามี แล้วก็แคปหน้าจอใช่ไหมเราแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการประกอบเครื่องในการหุ้มยางอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเผื่อชอบนะ แล้วก็ตอน test run นะครับ ผมจะทำคลิปให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึงนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย